ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิทำเมนูต้มปลาค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะ มื้อนี้สิทำเมนูนึ่งปลา ต้มปลาค่ะ บ่แม่นนึ่งเลยค่ะ เว้าผิด ต้ม ต้มยั่วๆ จ้า สูตรเด็ดค่ะพี่น้อง ต้มปลาสูตรสมุนไพรสูตรเด็ดค่ะ ต้มปลาสมุนไพรค่ะพี่น้อง สมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ ใส่สมุนไพรลงไป ปรุงรสลงไปค่ะพี่น้อง ผงนัว ใส่น้อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง น้ำปลาค่ะพี่น้อง เกลือจ้ะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้ว ใส่ปลาลงไปเลยจ้า สุกแล้วจ้า เราก็ใส่เพิ่มความหอมลงไปค่ะพี่น้อง พริกสดค่ะ ผักชีแก้วเลื่อยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ตัดคาวค่ะ กะเพราค่ะ สมุนไพรทุกอย่างค่ะพี่น้อง สุกแล้วจ้า แซ่บๆ ค่ะ เด็ดๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะนั่นเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ